กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo เราตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับผมตอนนี้ก็เป็นใน EP ที่ 4 แล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละ จากใน EP ที่แล้วนะครับผมที่ พี่ได้ทำการเปิดสงครามกับเจ้าไทรเซราทอปแล้วเราก็แพ้มาอย่างราบคาบนะครับผม พี่ก็ได้มี quest เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า quest นี้มันให้เราไปถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็แชร์รูปของสัตว์กินพืช 8 ชนิดนะครับผมเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำกันอันดับแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเจ้า ไทรเซราทอปนี่ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็เปิดเรารับ quest นะครับผมแล้วก็เปิดโหมดกล้องเนี่ยผมแล้วก็เนี่ยเลื่อนให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้เราก็กดขวามือล่างนะครับผมเพื่อทำการแชร์พี่ก็จะแชร์เข้าไปที่ LINE นะครับผมนอกจาก Facebook เดี๋ยวมันจะเกะกะเกินไปหน่อยก็แชร์เข้าไปที่ LINE นะครับผมส่วนน้องคนไหนที่อยากจะแชร์ใน Facebook ก็สามารถแชร์ได้ที่ Facebook ได้เลยนะครับผมเนาะแต่สำหรับพี่พี่จะแชร์ไปที่ LINE ก่อนนะครับผมแล้วก็กลุ่มพี่จะแชร์ไปในกลุ่มนะครับผมนอกกลุ่มงานนี่ก็คือเหมือนเวลาพี่เว้นลงรูปลงอะไรแล้วพี่ก็ก๊อปออกมานะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเราก็แชร์ไปปั๊บพอเราแชร์ปุ๊บเราก็กดออกมาครับผม เห็นไหมน้องๆเราก็จะเห็นว่า quest มันเสร็จไปแล้วนะครับผมเป็น เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วก็ไปตามหาพวกที่เป็นสัตว์กินพืชต่อดีครับผมนะตัวที่2พี่คือโดโด พี่จะถ่ายมันนะโอเค ปึ๊บ เราก็ถ่ายชับ โอเคแชร์เหมือนเดิมเนี่ยครับผมพี่ก็จะแชร์ไป เรียบร้อย โอเค ปิดปุ๊บเราก็จะเห็น quest มันเด้งขึ้นมาโอเคเราก็ทำงี้ครับผมไปอีก8ตัวน้องๆก็ดูชื่อ quest ไว้ด้วยนะรู้สึกมันจะมีตอนเลเวล8มั้งไอ้ quest เนี่ยก็คือพอเรายิ่งทำเนี่ยเราก็จะได้แบบเวลเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไป ถ่ายรูปเจ้าสัตว์ทั้ง8ชนิดนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดคลิปไปเลยแล้วกัน โอเคครับผมแล้วตอนนี้พี่ก็เจอตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนอกก็คือจะเป็นสเตโกนะครับผมสเตโกก็เป็นสัตว์กินพืชตอนแรกพี่ไปลองถ่ายเพียวเมียดูเพียวเมียมันไม่ได้นะครับผมน่าจะเป็นมันกินทั้งพืชกินทั้งสัตว์นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่แชร์ให้เรียบร้อยครับ มันไป โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็กดออกไปเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค quest เสร็จโอ้ เวลเราขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะเขาได้ ember ด้วยนะครับผมอันนี้เราก็ได้ ember ไปอีก5 ember ฮะมันต้องงั้นนะครับผมเราก็มี ember ใช้แล้ว โอเค แต่ตอนนี้นะผมพี่ได้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของที่เราไปสร้างบ้านนะครับผมเนาะรู้สึกว่าแถวนี้จะมี raptor ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราจะเจอ raptor ไหมนะครับผมถ้าเราเจอพี่ก็อาจจะจับนะครับผมถ้ามันเวลไม่เยอะมากก็เราอาจจะได้จับ raptor ไปก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตาลองหาดูก่อน ก็ต้องบอกเลยนะผมว่าเราจะต้องหาพวก raptor ที่มันมีแบบอยู่แค่ตัวเดียวนะครับผมเนาะถ้าเกิดเราเห็นมันอยู่เป็นฝูงอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนเราสู้มันไม่ได้แน่ๆเราต้องหาแบบ raptor แยกฝูงนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอเฉาะเพื่อเพิ่มกระสุนของหนังกระติกก่อนนะครับผม <laughs> เฉาะหินเฉาะหิน มันมีตัวอะไรโดน สังหารไปแล้วแต่แถวนี้ <laughs> เสียงดังฟังชัดมากนะครับผมเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยว เฮ้ยน้องๆข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหโอเค โอเคเราเจอ raptor แล้วนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ตัวเดียวด้วย แต่เราต้องดูเลเวลก่อนนะครับผมว่ามันเลเวลเท่าไหร่ว่าเราพอจะสู้ได้ไหมสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือโบล่านะครับผมถ้าเราไม่มีโบล่าก็คือเท่ากับเราตาย นะฮะ raptor ก็เป็นสัตว์ค่อนข้างที่จะ เป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายแล้วก็ใช้งานดีในช่วงต้นเกมนะครับผมเนาะแต่เราต้องจับให้ได้ก่อนโอเคเหวี่ยงไปเอ้าเฮ้ยแล้วจะเอ้าเฮ้ยมันไม่เหวี่ยงเอ้า เวนเอาเวนละเวนละโอ้ยเวล40เดี๋ยว โอเคโอเคโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยเดี๋ยวนะหนังกระติกหนังกระติกยิงยิงยิง ยิง ยิง เน้นเน้นเข้าไป เน้นเน้นเข้าไป เออ ยิงยิง จะสลบไหมเนี่ยแต่ว่าเลือดมันก็หุ้ยเลือดมันลดเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ยลดทีเลย ลดทีละ20เลยนะครับผมเอาเรียบร้อย เรียบร้อยเอาเฮ้ยวันนี้ได้มี raptor กลับบ้านว่ะเราอ่ะ <laughs> มันต้องงาน โอเคเดี๋ยวเราให้ โอ้โหพี่ไม่มีเนื้อด้วยเดี๋ยวพี่ต้องไปตามหาเนื้อก่อนเราจะ <laughs> จากไทเซอร์ท็อปพี่คงไม่ยุ่งเนี่ยผมเนาะ EP ที่แล้วก็โดนยำไปซะเละเนี่ยผมตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันเนี่ยผมพี่กำลังรวบรวมแก๊งนะครับผมเนาะเพื่อไปต่อกรไอเต่าฝั่งนู้นนะครับผมเพื่อที่เราจะทวงบ้านคืน แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมเราได้โดนเจ้าพวกฝูงเต่ายึดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเราถูกยึดพื้นที่ปลอดภัยไปแล้วนะฮะ เราก็ต้องแบบ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันอันตรายกว่านะครับผมแต่เราต้องรวบรวมกำลังพลเพื่อไปยึดคืนนะฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดิวโลนี่จับเพิ่มอุ้ย นี่ไงนี่นี่นี่ไงนี่ไงหอกทิ่ม หอกทิ่มเอาเนื้อก่อนนะครับผมตอนนี้เราต้องการเนื้อ ต้องหาเนื้อ โอเคตอนนี้มีอยู่4อัน4อันไม่น่าจะพอนะครับผม เสียงตัวอะไรเต็มไปหมด เสียงตัวอะไรร้อง อ๋อมีมดด้วย <laughs> มียันมดอะเฮ้ย เดี๋ยวนะเอ้ยแล้วเจ้า raptor ตัวนั้นอยู่ไหนโอเค อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเราเอาเนื้อใส่ให้ไปก่อนนะครับผมพี่ไม่รู้ว่าเลเวล40จะต้องใช้เนื้อกี่อัน มีอยู่6อันมาดูดิ โอ้โหขึ้นมา 6% นะครับผมเนาะก็เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ตัวตกแล้วตัวละ 5% โอ้โห 100% โอ้โหเกือบ20นะครับผม เราต้องไปหาเนื้อเพิ่มนะครับผม ต้องหาอีก20นะฮะ ไป เดี๋ยวดูก่อนว่าแถวอ๋อนี่ไงพาราซอเดี๋ยวเราจัดการพาราซอเพื่อเอาเนื้อเลยนะครับผมน่าจะให้เยอะอยู่แหละ นี่มีควงไปแล้วควงไปแล้วควงไปแล้วควงโบล่าไปแล้วเรียบร้อย หนูล็อกขาแล้วนะครับผมเอ้า <laughs> ตาไปแทงอุ้ยอุ้ยมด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  เข้ามาเข้ามากันเยอะๆมดมดอะไรเนี่ย แทง นี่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 โอ้โห พาราซอนี่ให้เนื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะเอามดเอามดมาไงกันวะเนี่ย ยังไงยังไงยังไง โอเคตอนนี้เราก็น่าจะมีเนื้อพอแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้า raptor นะครับผมกินจะได้แบบเราจะได้แบบ สามารถแบบ tame raptor ได้นะครับผม ถือว่า EP ที่4ได้ raptor ก็นานเหมือนกัน <laughs> โอ้โหการเอาชีวิตรอด มา โอเคมีเนื้ออยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะโอ้ทำไมเปิดกระเป๋าไม่ได้วะ เอ้า โหแล้วตอนนี้เราหิวน้ำด้วยเดนะ โอเค อ่ะเรามีเนื้ออยู่24อันเอาไปหมด เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะลงไปหาน้ำก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้เราหิวน้ำแต่จริงๆเรามี เบอร์รี่นะครับผมเราน่าจะสามารถกินเบอร์รี่เพื่อเพิ่มค่าน้ำได้บางส่วนนะครับผมแต่มันขึ้นน้อยนะครับผมเนาะเบอร์รี่ทำให้เราแบบไม่หิวน้ำแค่นั้นเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะ เนี่ย น้องก็คงจะเห็นนะครับผมว่าค่าน้ำมันกำลังขึ้นนะครับผมแต่มันขึ้นเป็น0 จุดนะครับผมมันไม่ได้ขึ้นทีละหนึ่งถ้าขึ้นทีละหนึ่งก็ดีแต่นี่แบบมันขึ้นทีละ0 จุด เราต้องลงไปหาแหล่งน้ำ นะฮะ จริงๆแถวนี้มันมีคริสตัลด้วยแหละแต่พี่ยังไม่มีแบบของมาขุดคริสตัลไง ถ้าเกิดเราเอาแบบไอ้ pickaxe ไม้ไปเงี้ยก็น่าจะไม่ work เดี๋ยวขอเอา หากำลังเสริมก่อนอุ้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนหลบอุ้ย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 นี่ยิง ยิง ยิงเฮ้ยมันมายิงยิงอ้าว อ้าวมีการติดอ้าวอ้าวอ้าวอย่างงี้ก็แจ่มสิอย่างงี้ก็แจ่มดิ โอ้ นี่ เจอหนังกระติกทรงไงคิงเข้าไปหน่อยเป็นไงเป็นไงไอ้ยังนี่เอาเฮ้ยหนังกระติกทรงไงคิงแตกแล้ว เจอเดี๋ยวต้องเจอ ยิง ไม่รู้ว่ากระสุนเราจะพอหรือเปล่านะครับผมมี12นัดเองมันไปนู่นแล้วไอ้ตัวนี้เวลสูงได้ตั้ง200กว่า ไอ้ตัวนี้ยิง อุ้ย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 ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ ตัวนั้นน่าจะหนีไปแล้วนะครับผมเนาะ เอายังไม่หนีดีกว่าเดี๋ยว ฝูงดูโล ยิงยิง อุ้ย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 เดี๋ยว อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ละเดี๋ยวนะลูกกระสุนเราหมดแล้วด้วยแทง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 โอ้โหเลือดตั้ง1,000อุ้ย อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย มันมี3ตัวแล้วแบบไอ้พิษมันนี่คือแบบมันลดเลือดเราเรื่อยๆด้วยไง เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนี่ตัว โอ้ โหมันมาอีกตัวนึงโอ้โหมาเยอะมาเยอะเดี๋ยว แทงเข้าไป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 จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหพี่เลือดจะหมดแล้วนะครับผม เอาหอกหมดแล้วเดี๋ยวขาดได้ไหมเนี่ยโอ้ เดี๋ยวโอ้โหขาดไม้3อันเดี๋ยวทำไงเนี่ยโอ้จะตายจะตายเอ้า โอ้ตอนนี้กระดูกเราหักแล้วนะครับผมอุ้ยมันเยอะจัด เยอะไปไหมเนี่ย มา นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยตายแน่ตายแน่ ตายแน่ ตายจนได้ โอ้ หอกเราหมดนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหเราไม่ได้สร้างที่เกิดไปด้วยวิ่งยาวนะครับผม <laughs> อย่างนี้สงสัยต้อง speedrun นะครับผมตอนนี้พี่ก็ได้สร้างบ้านอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผมไอ้จุดเก่าก็คือ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันโดนไอ้ฝูงเต่ายึดไปแล้วนะฮะโอเค ไป เราต้องไปที่เดิมลุย วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยววิ่ง วิ่ง โอ้โหแล้วยังดีนะเนี่ยว่ามันมีลูกศรเนี่ย ไม่งั้นนะไม่มีลูกศรก็คือไปลำบากมากนะผมแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เราเวลสูงๆเนี่ยไอ้ลูกศรนี้ก็จะไม่มีเนาะเวลาแบบนำทางไปหาศพอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่มีนะครับผมน่าจะหายไปตอนเราเวลสูงๆแล้ว โอเคเดี๋ยวเราต้องตรงไปก่อน พักเหนื่อย โอ้โหแล้วคือแบบ อากาศก็ร้อนด้วยนะครับผมเราน้ำเราก็น่าจะหมดไวนะครับผมเนาะค่าความหิวน้ำ แต่ยังไงเราก็ต้องวิ่งไปก่อนนะครับผม <laughs> คือพี่วิ่งเร็วสุดได้แค่นี้นะครับผมตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้ up speed อะไรมาเลย วิ่งไปวิ่งไป วิ่งตามลูกศรไปเดี๋ยวก็เจอศพเองนะครับผม แต่ตอนนี้เราจะต้องแบบระวังซ้ายระวังขวาไว้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอ raptor แถวนี้ก็คือตายอีกรอบแน่ๆนะฮะ วิ่งไปโอ้โห นี่ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อีกตั้งหลายเมตรดูดิ เหนื่อยโอ้โหตอนนี้เราหิวน้ำอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เนี่ยพออากาศมันร้อนนะครับผมค่าน้ำเราก็จะลดไวขึ้นนะครับผมยิ่งเราวิ่งก็จะยิ่งแบบ ค่าน้ำก็ยิ่งลดไปอีกนะครับผม โอ้โหทำไมแบบ อากาศมันร้อนขนาดนี้ มันมีตัวอะไรโดนตี ได้ยินเสียงตัวอะไรโดนตีด้วยนะครับผม เหมือนมีตัวอะไรกำลังตีกันอยู่นะครับผม โอ้โห จากเสียงเมื่อกี้น่าจะเป็นพีโอเมียนะครับผม เนี่ยเสียงแบบเนี้ยพีโอเมียแน่ๆนะครับผมมีการต่อสู้กันอยู่แถวๆนี้ แต่จะว่าไปทำไมเราได้ยินเสียงไกลไกล โอ้โหดูค่าน้ำหมดนะครับผมตอนนี้ raptor ก็ยัง tame ไม่ได้นะครับผมเนาะยัง tame ไม่เสร็จดิไม่ใช่ tame ไม่ได้ tame ไม่เสร็จ โอเคตอนนี้เราเหมือนเห็นเราเห็นศพเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่คงจะต้องไปเก็บ เสียงโหยหวนของพีโอเมียนะครับผมเมื่อกี้แสดงว่าโดนลุมกัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าจะ เป็นพวกของดูโลนะครับผมที่ลุมกัดเจ้า พีโอเมีย นะ โอเคเอา โอเคตอนนี้ดู raptor ก่อน raptor ใกล้จะฟื้นหรือยัง ปึ๊บใกล้แล้วนะครับผมตอนนี้ raptor ก็จะฟื้นแล้วนะ เราไปเก็บ อันนี้ต่อนะครับผมเก็บ โอ้โห ยังอยู่เต็มเลยเนี่ยผมพวกดิวโลเดี๋ยวเราเก็บศพแล้วก่อน โอเค ลำบากเลยนะครับผมตอนนี้คือเราไม่มีน้ำเลยไง แย่นะครับผม จะลงไปข้างล่างก็น่าจะเจอแบบพวกไดโนเสาร์ดุร้ายแบบเยอะนะครับผมเนาะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอเฉาะต้นไม้ก่อนเฉาะเพื่อทำหอก ไปป้องกันตัวนะครับผมเนาะเฮ้ย เห็นไข่ดิวโล่ด้วยมาเก็บนี่บางอาจเมื่อกี้มันฆ่าเรานะครับผมเราก็จะเก็บไข่มันไปกิน โอเค นี่เราจะลงไปเอาน้ำยังไงดีเดี๋ยวโหแล้วอย่างไกลเลยดูดิ แย่เลยแย่เลยเนี่ยผม <laughs> เอาไงดี ก็คงจะต้องแบบ มันเคี้ยวตัวเนี้ย มันเคี้ยวตัวเนี้ย ขอซะหน่อยสิขอซะหน่อยสิ <laughs> โอ้ โชคดี ฝนตกนะครับผมโอ้โหค่าน้ำเลยเต็มเนี่ยผมมาดิมาดิมาเลย อ้าว ยังไงเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนมันตบตายเดี๋ยว ใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุดใส่หมวก เอาให้ครบเอาให้ครบ โอเคมา ฮะยังไงยังไง ปึ๊บปึ๊บนี่โดดหลบ มา แทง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  เรียบร้อย ห้าวเมื่อกี้ห้าวทีนี้เราบวกได้สบายแล้วเราไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะหมดนะครับผมเนาะเพราะว่าฝนตกอย่างนี้โอ้โหค่าความอิ่มน้ำเราเต็มตลอด อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะผมว่าค่าความหิวน้ำมันจะหมด โอเคเฮ้ย เดี๋ยวนะตรงนั้นดูโล่เดี๋ยวจับอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะผมมาไปเพิ่มความแข็งแกร่งของกองกำลัง ไว้ยังไง ยังไงปึ๊บโอ้ยเต็มเต็ม <laughs> เอากระบองทุบก่อน เออเออ เออเออ นี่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  เออเออเออทุบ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  เออเอาเรียบร้อยสรุป มันต้องอย่างนั้น ตอนนี้ raptor ก็อีกตัวก็ใกล้จะฟื้นแล้วนะครับผมเนาะ เนื้อเราก็มีชิ้นเดียวเดี๋ยวเราจะต้องขอแบ่งเนื้อจากเจ้า raptor ซะหน่อย ตอนนี้ก็ใกล้จะฟื้นแล้วนะครับผม raptor เราโอ้โห EP ที่4ในที่สุดเราก็ได้ raptor สักที โอเค เจ๋งไปเลยนะครับผมเนาะตอนนี้เราก็ มี raptor แล้วเนี่ยผมเนาะ อ๋อมันต้องงั้นสิโอเค เนื้อมาขอแบ่งเนื้อหน่อยให้น้องหน่อยหนู โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ ไม่ต้องรอให้มันฟื้นนะครับผมเดี๋ยวเราฟื้นเราค่อยเรียกกลับทีเดียวเนาะแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าก็ท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วแล้วก็จะเอา raptor ไปเก็บด้วยนะครับผมถ้าเกิดเรายังอยู่ที่นี่ต่อไปก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้พี่ก็ก่อนหน้านี้ตอนถ่ายรูปก็เห็นคาโน่วิ่งป้วนเปี้ยนนะครับผมแล้วเมื่อกี้ก็เจอเล็บยาว ก็เราอาจจะต้องกลับบ้านก่อนนะครับผมเพื่อเลี่ยงการปะทะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้า raptor ของเราจะตายเนี่ยเห็นไหมน้องๆเห็นเล็บยาวไหมเนี่ยซึ่งตอนนี้เราน่าจะยังไม่มีปัญญานะครับผมที่จะจับเจ้าเล็บยาวเนี่ย ก็โอเควันนี้ก็เราก็คงจะต้องแบบเดินทางกลับบ้านนะครับผมเนาะซึ่งสรุป EP นี้ก็คือเราได้ raptor 1ตัวนะครับผมแล้วก็ไดโลโฟอีก1ตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำไรโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมนอพี่ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกันไป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำ quest เนี่ยผมถ่ายรูปสัตว์กินพืชทั้งหมด8ชนิดกับการจับเจ้า raptor เนี่ยผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม EP นี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใน EP หน้านะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Been so long that you and I have somewhere else to go. I gave you all I ever had and ended up alone. Yes, I know you're hanging with your friends and you don't answer after 1 a.m. Now I know you'll miss me when I'm gone. I've heard every excuse, but I don't want you around.